ครับ
อ๋อเจริญพรเจริญพรโอ้มาหลายส่องอยู่เนาะ
กราบการ
มาหลายช่องอยู่ครับ
มาหลายส่องอยู่เออ
มื้อนี้ก็ได้งวดบางหนึงก็ผู้ถือว่าถือเลขขันน้ำมนต์น้ำปูกับเชี่ยวชะอยู่กับมี
ที่
อ่า
อันห้าน้อยมาชุดหลังเนี่ยมาเข้าอีหยังหมู่บ้านเพิ่นโทรมาแหม
ครับ
ออกห้าน้อยอันศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์อีกก็อ้าวปู่บ่ได้
ว่า นั่นเห็นบ่
รู้เด้อสนอกเออ
สามหนึ่ง
เลขเลข
ว่ามันมาทั้งสามตัวเลยบ่
หนึ่งศูนย์หนึ่งน่ะแม่นบ่
ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์แหม
นี่ล่ะ
เขาเจ้าได้ห้าน้อยอีกหมู่บ้านนี่ว่าซั่น
จังว่า
วันก่อนออกหนึ่งหนึ่งศูนย์เลย
พระเจ้าก็
โอ้ยปู่มามาคักมาแน่เดี๋ยวเรียกปู่
ครับผม
เมื่อก่อนว่าออก
พะนะเข้าห้าน้อย
นั่น
หกหนึ่งศูนย์
อีกพะนะ
ก่อน
อ่า
เอา
หมู่บ้านเด้หมู่บ้านออก
พระเจ้าตามอยู่
เออ
ผู้ตามก็ได้
ของปูออกตรงๆหกหนึ่งศูนย์
อันนี้คนอันนี้คือเราเหล็ก
ชุดสุดท้ายไหมผู้ให้ไหม
ค่ะ
อืม
อืม
ชุดสุดท้ายผู้ให้ศูนย์หนึ่งหนึ่งบ่
หนึ่งหนึ่งศูนย์ไง
บ้านเลขที่ปู
แม่นค่ะ
อืม
ที่ยังนี่แหละหนึ่ง
มันออกออก
อ่าเออ
หกศูนย์
มือหลัง
เดี๋ยวนะแล้วปู่จะ
ล่ะค่ะ
ครับผม
เอาไม่เบิ่ง
ค่ะ
บัตรสุดท้ายไหม
มาคักมาเนี่ยแท้ว่าซั่นพระเจ้าว่า
ปู่นี่นี่นี่เออนี่นี่ปู่มาให้ศูนย์หนึ่งหนึ่งเขาจะว่ามันมาจังสามตัวเลยว่าท่านว่าเอ้า
ครับผม
ค่ะ
ออกสามตัว
ห้าน้อยว่าท่าน
แล้วก็หกหนึ่งศูนย์ปูก็หายเลย
ครับ
ฮะ
ค่ะบ้านเลขที่
บ้านเลขที่
นี่อันที่ปูเขียนนั่น
บ้านเลขที่ยังหนึ่งศูนย์หกห
ค่ะหนึ่งหกศูนย์แล้วมันออกทั้งสามตัวเลย
เออ
เมื่อวานนี่ออกออก
นั่นล่ะเขาเจ้าได้เออ
ออกตอนทุ่มหนึ่งค่ะห้าน้อย
นี่ล่ะปู่ว่า ประเทศลาวก็เคยโทรมาหาปู่เขาเจ้าว่าเขาเจ้าสิมาซื้ออันนี้บ่
จ้ะ
ปู่ก็บ่รู้เด้อว่านี่สนอก
ออกอัน คืออันนี้ละ
อ๋อ
ต่างประเทศ
เออปู่ก็บ่รู้เด้อสนอก
ไปมากันได้ก็ว่ากันไปแต่เนาะปูเนาะ
อันปากกามีบ่ปากกาปู่ได้ให้เจ้าบอกอันปู่ก็ซี่จังซี่ล่ะงวดบ่เห็นก็ได้ปู่ก็ว่าห้าสามเจ็ดกันมันขึ้นก็สิเป็นสามแปดพระเจ้าก็เลยได้โตดแต่ว่าทั้งสองบ่เขียนลงจากคนเด้ปู่เบิ่ง
ครับ ครับผม ครับผม
แม่น
บ่บ่ได้เขียนบ่ได้เขียนปู
แม่นบ่ เออบ่ได้เขียนแต่ว่าผู้เขาเจ้าอัน เอฟ ซี เขาเจ้าสลาดเขาเจ้าจำ
มันมัน
ครับผม
ผู้เว้าไว้นะ
มัน สู้บ่ได้
ปูได้เว้าอยู่คันมันขึ้นก็สิเป็นห้าสามแปด
ผู้ว่ากันมาลงมันก็เป็นหกแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ค่ะ
คันมันขึ้นมันก็สิเป็นแปดผู้ว่าคันมาตรงๆมันสิเป็นเจ็ดนั่นน่ะ
ครับแม่น
แม่น
เขาเจ้าเลยอันจำคำนี้ล่ะ
แม่นแม่นปู
ค่ะ
เขาเจ้าก็เลยเป็นตัวตัว
ครับ
ตัวตัวเพิ่นได้เครื่องเดียวนึงบัดนี้ว่าซั่น
ครับ
แม่นค่ะ
ครับ
เขาเจ้าใจเครื่องเดียวนึงปู่ว่า
แม่น
ค่ะอีหลีล่ะปู
ซั่น มันอันแปดว่าซั่นว่า
ครับ
โอ้ยมันก็มาตรงๆเลยเนาะอันสามตัวเนาะ
อืม
อืม
มาหมดทุกตัวเลยแม่นบ่ห้าสามแปดแม่นบ่ล่ะ
อืม ครับ
มันก็ ไก่ตัวตัวว่าซั่น
ครับ
กับนี่พุทโธมาทำบุญเล็กน้อย
ครับผม
มันนั่น มันนั่นบ่ตัวตรงเนาะคันแม่นว่าห้าสามเจ็ดว่าซั่นโอ้
ครับผม เอา
เต็มๆพุ่นล่ะเออ
บ่เป็นหยังดอกปูเพิ่นบ่ถือเพิ่นก็เฮ็ดนำคือเก่าบุญน่ะ
วันนี้เอาไหมปู
อืมอืม
เพราะว่าปูเฮ็ดปูก็เฮ็ดใส่วัดใส่ว่าเนาะเขาเจ้าก็เฮ็ดบุญนำวัดนำว่าเนาะจักสิเฮ็ดไง
อืมอืมอืม แล้วการมองที่ผู้วันนี้ที่ผู้อันมองอีพอแบ่งให้อะน่ะผู้ก็เรียกว่าไม่ยิ่งกันสามคน
ครับ
ผู้ก็เลยเอาน้ำเจ้าของเป็นห้าไม่ยิ่งเป็นสี่ไม่ยิ่งกับสามคนอยู่แล้วผู้ก็ตีง่ายเนาะก็มาจับออกสี่สามสามสี่หมดอีกแต้มหนึงบัดนี้
ครับ ครับ
เกือบแตกบนล่างให้ตัว
<laughs> แต้มเดียวนึงวันนี้แม่นสามสี่สองวันนะแม่นบ่
นะ อ๋อ
ค่ะ
ครับผม
ไอ้สี่สามเนาะ
แม่นอยู่
โอ้ยตัวนี้ก็มาขึ้นแต้มหนึง ตัวนี้ก็มาลงแต้มหนึงเอ้า
จังว่าผมว่าผมว่าที่ไอ้นั่นปูอยู่ระวังเบอร์โทรปูเด้อระวังเบอร์โทรปูเด้อผมว่าสิเว้าอยู่ดอก
คันแม่นผู้เอาเบอร์นั่นออกมาแห่งเต็มๆเลยผู้มีสองเบอร์เด้
ครับผม ครับ
ค่ะแม่น
นำโยมแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
เบอร์นั้นมันจะเป็นอัน
แปดแปดสามสามแปดค่ะ
แปดสามหมอสามแปดเบอร์นั่นน่ะเบอร์
ครับผม
ต้องถ่าย
ที่โทรไปหาโยมให้ให้ส่วนตัวนะ
ค่ะ ว่าแม่
ครับ
เบอร์นั่นบ่อันนั้น
ปู่วัดป่าอุดรเบอร์ที่สอง
อืม นั่นน่ะเบอร์นั่นเขาเขาเบอร์
ค่ะ
ครับ
นั่นอืมแต่ว่าเบอร์นี่มันเป็น
อื ม
มันเป็นแปดเจ็ดสามอยู่เนาะเจ็ดยังมาขันอยู่นี่เออ
ครับ ครับ
คันเป็นว่าเจ็ดอยู่พี่กันมาแปดแปดมาอยู่นี่ก็เต็มเต็มอีกนี่ก็ดี
โอ้เตรียมเตรียมสวัสดีครับเลยนะเนาะ <laughs> อ่า
ก็โยมว่า อันนั้น อันนั้นอันโยมมันบุญมาด้วยเอามันไทยแม่นแท้ปานหูจักกูเลยว่าเบิ่งเบอร์โทรปูเด้อว่าซั่นว่า
อ่า อ่า
มาอีหลีว่านี่แม่
อ่า ผมขึ้นมากเลขสามแปดแต่แต่โดนแล้ว
เออเอาเอาบัดนี้เนาะเอางวดนี้เนาะ
ครับเอางวดนี้เล่าได้แล้วบ่ปูงวดนี้
งวดงวดนี้อัน นี่อันซุ่มเพิ่นมาก่อนเด้อนี่เด้อให้ได้คือกันเด้อ
ครับผมโอ้
นั่นแหละไม่ได้
ให้ได้คือกันเออ
เอา
บ่ลืมเขียนลงให้เพิ่นตัวละตัวนึงมื้อเช้านี่แม่
เอา
เดี๋ยวแป๊บนึงไม่ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวมัน
ลืมเขียนตัวละเอาได้ล่ะ
บ่
เดี๋ยวมันหมุนเองไง
เอาปากกาสีเดียวกันเขียนลงไงเอา
เอา
ปูลืมบอก
มาแล้ว
ซุ่มมางวดนั้นสิบ่ว่าบ่เนาะมันบ่ได้คือกันมันมีอีกตัวนึงปูปูลืมบอกเพิ่น
อ่า ใส่ เอาลืมเนาะกับจักสิเฮ็ดจังไดล่ะปูเอ้ย
เออเอามาบ่รุ่นยังค่อยเอาอีกเนาะเอาเขียนลง
ถ้าเขาเจ้าสิเขามาทายไหมเหรอ
ไม่ได้อีกแล้ว
นี่เออเขียนลงนี่ก็ได้นี่นี่
อืม
ไม่ได้หรอกกล้อง
เขียนลง
เอาเขียนเขียนตัวใดปู
เอาไม่ได้ต้อง
เขียนหนึ่งเก้าซื่อๆเนี่ยเขียนลงเออหนึ่งเก้าลางเขียนลางพร้อมรวดเออ
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เขียนหนึ่งเก้าไว้นี่เออเขียนหนึ่งเก้าไว้
ไม่สามารถเชื่อมต่อได้
อืม
เขียนลางเออหนึ่งเก้า
โอ้อ่าข้าเจ้ามาก่อนหนาข้าเจ้าได้ ห้าสองเจ็ดสมปู
อืม
อืม
นี่ล่ะกันผู้ใดบ่มาดูแสดงว่าสิบ่ได้ครบตัว
ว่ามันสิได้บ่ได้สิมาเซารีสอร์ทแถวนี้นอนอยู่น้ำหมู่นี่บ่ปูเอ้ย
ก็จังว่าเราก็ต้องจังซั่นล่ะคือจังจังนั่น
คันเพิ่มดูป่านนี้เอา
เพ่ง
เดี๋ยวนี้เน้นในลาง
ตัวนี้เน้นล่างนะปูเนาะ
เออเน้นในลางนี่ได้ล่าสุดนี่
เอ๊ะเขียนล่าง
ครับผมบัดนี้ที่ไปที่มาเป็นจังไดบัดนี้ปูคือว่าฝันในคักในแน่แต่ตัวเลขฝันเห็นเป็นตรงเป็นตัวคักแน่แต่นี่จังได
เป็นเลขเพ่งเด้
เป็นเลขเพ่งบ่ปู
เออพูดเลขเพ่งเด้ผู้ฝันบ่ได้พูดต้องเพ่งให้เด้
โอ้เพ่งเห็นเป็นตัวเลยเหรอที่บ่ปู
เออเพิ่นมาที่แรกนี่ผู้เพ่งได้เห็นสามตัวเดียวนี่
ครับผม
เนี่ย เป็นเลขเพ่งมันเขียนไว้อยู่เนี่ยเพ่ง
อืม ครับ
เห็นสามตัวเดียวบัดนี้เพิ่นที่เป็นบัดนี้เป็นเป็นเป็นโยมผู้ยิ่งนะ
ครับ
ว่างั้นเป็นโยมผู้ชายที่สามตัวน่ะ
ครับ
บัดนี้เป็นโยมไม่ยิ่งผู้ก็เลยว่าเห็นสามตัวเดียวก็เลยว่าไม่ยิ่งเป็นน้ำซีก็เลยว่าเอาสามซีแล้วนี่
ครับผม
บัดนี้คันมันโลกมันจะเป็นสามสองสินะ
ครับ
เด็กเพ่ง
ครับผม
เห็นสามตัวเดียวนี่
ครับผม
บัดนี้โอปอเพิ่นก็เลยว่า เอาสามหาไว้น้ำปูว่าซั่นเอาก็แล้วแต่นะเพิ่นเลยมาเขียนลงอีกตัวหนึง
ครับผม
มื้อเช้านี่เพิ่นมามื้อเช้ามื้อเช้านี่ก็มาชุดหนึงดิ
อืม ครับ
มื้อเช้าเพิ่นก็มาชุดหนึง
อืม
สามที่สองนี่ล่ะมื้อเช้านี่ก็ดิ
ครับผม
บัดนี้ก็เลยอัน อันนี้ตัวตัวตัวนี้คือพูดได้ไว้แล้วเนี่ย
ครับ
ได้ไว้แล้วเพราะว่าจังซี่นี่มีฝันเนาะ
ครับ
อัน ขึ้นแรกก็บ่ฝันดอก บัดนี้ขึ้นรุ่นมาสิล่ะต่อรุ่นมาเนี่ยอันเพิ่นมานี่อันที่เพิ่นมาเอานี่บ่ทันฝันได้นี่นี่
หมายถึง โอ
ก็เลยมาจุดธูป
้ ครับ
ก็เลยมาจุดธูปเพิ่นไปเลี้ยงธูปมาหนึ่งก็เลยไม่ธูปบ่ก็เลยเอาธูปมา
ครับ
ก็เลยเอาธูปมาจุดก็ได้ได้แปดก็ได้อันนี้ละ บัดนี้สิบเจ็ดบัดนี้สิบแปดมื้อนี้สิบเก้าเนาะ
ครับผม ครับผม
เออมาได้มือสิบแปดนี่เพิ่นก็เลยว่า เลขมันอยู่ตัวเก่าแล้วว่าซั่น
โอ้
เลขอยู่ตัวเก่า
เลขอยู่ตัวเก่า
ตัวเก่าแต่ว่าแห่งลงเต็มเด้อว่าซั่นลงเด้อบัดนี้ว่าซั่นบ่
อืม
บ่แม่นขึ้นเด้ลงเต็มบัดนี้ว่าซั่นพอวังหนึ่งหันขึ้นเด้แม่นบ่ล่ะ
ครับขึ้นขึ้น
ปู่ก็บอกอยู่ว่าคันเลขเพ่งนี่งวดนั้นเขาเจ้ามาเอาน้ำปูปูได้บอกว่า อันปูว่าท่านใดเขาเจ้าเรียกว่าเพ่งให้เนี่ยปูแม่นบ่ล่ะปูบอกสู่ฟังเนาะ
ครับครับผมครับ
ปูก็เลยเพ่งให้สามศูนย์แดงครึ่งปูบอกว่า
ครับผม
จำได้บ่
ครับผม
สามศูนย์แดงครึ่งเพิ่นก็ทุ่มคักละเพิ่นมาปูให้คักแล้วแม่นบ่ล่ะ
อืม ครับผม
พอจะ เลขออกมาสี่โมงแรงเลขออกมาสามหนึ่งมานี่
ครับผม
ขึ้นแต้มหนึ่งเห็นมั้ยอันนี้ก็มาขึ้นคือกันนี่ตัวนี้ก็เลย
อืม ครับผม
ตัวตัวตัวที่บอกนี่นะก็มาขึ้นคือกันนี่
ครับ
ก็เป็นห้าสามเจ็ดห้าสามแปดได้เห็นมั้ย
ครับผม
ก็ขึ้นแต้มหนึ่งคือกันแต่ว่างวดนั้นเพ่งให้เพิ่นได้สองตัวนะ
อืม ครับ
งวดนี้เพ่งได้สามตัวนะ มันขึ้นแต้มหนึ่งเลขเพ่งมันจะบ่แน่นอนนะผู้บอกว่าคันว่าสั่นก็ลงคันว่านั่นก็ขึ้นบัดนี้เพิ่นมาลงนี่บัดนี้
อืม ครับผม อืมอ่ะ
เลขอยู่เก่าหมองเก่านี่แหละแต่ว่าแห่งลงแต้มนะ
ครับ
ก็เลยมาหยับนี่นะนี่ ก็เลยมาหยับว่าลงแต้มห้า สองเจ็ดเพราะว่า
โอ้เลขงาม
เพราะว่า มันต้องลงแต้มหนึ่งนี่เพิ่นบอกว่าลงแต้มหนึ่ง
ครับผม
บัดนี้ก็เลยว่า จากหาก็เลยเป็นซี่บัดนี้
ครับ
ก็เลยเอาเป็น ของผู้บอก
อืม
ถอดไม่ปูจากบัดนี้
อืม
ถอดถอดเบ็ดออกกัน
ก็เลยว่าว่าลงแต้มหนึ่งตี
อืม
ลงจากสามแม่นบ่ปู
ถอดถอดปลั๊กได้ไหม เอาเอาเลยเอามาเลยไป
ลงลงลงจากสามปกติมันจะเป็นห้าสามเจ็ดเนาะปูนะ
อืมแมน
ก็เลยลงตัวกลางก็เลยเป็นห้าสองเจ็ด
เอาดู
นี่ครับ
ว่า
พ่อปู่วัดป่าอุดรไหมครับ
แมนแมน
เห็นแล้ว
ว่าอันไหนล่ะ
ผมโทรมาจากปากใต้ครับภาคใต้ครับ
เอาเอาเดี๋ยวเจอหน่อยยังโทรมาหาปูไม่เด้อปูมีธุระอยู่ปูมีแขกอยู่เด้อ
ครับ
จังไม่ยังโทรมาไหม ปูมีแขกอยู่ ปูมีลง ยูทูบ อยู่
ครับ
จะโทรมาไหมเด้อ
ครับครับ
เอาไปเสียบให้เนี่ยแบต
ครับผม
แบตแบตมันนานแบตมันอ่อนแบตมันเบิ่งเบิ่งไล่เลยนะ
ครับเอา
เบิ่งไล่มันเนี่ยมันมันจะคนละทางกัน
เอาวันนี้เว้าต่อปู
อืม
อ่า
ฮอดใส่ละมึงกิน
จากนี่เด้ลดลดแต้มนี่เด้คือปูให้ตัวเก่าน่ะให้ห้าสามเจ็ดแม่นบ่
อืม แมนเออ
บัดนี้ปูเลยว่างวดนี้น่ะ
เพิ่นว่าให้ลดแต้ม
เพิ่นว่าให้ลดแต้มปูเป็นหยังคือเลือกลดตัวกลาง
เพราะว่า เพราะว่าเจ็ดนี่ต้องอยู่เด้
ครับ
เจ็ดนี่ต้องอยู่วันต่อไป
ครับผม
เพราะว่าคือว่าเงินปู่ก็บอกว่าเจ็ดนี่ต้องอยู่เพราะว่าคันมันขึ้นก็ที่เป็นแปดคันมันลงก็ที่เป็นหกนะ
ครับ ครับผม อืม
เพราะนั้นเด้ตัวนี้ปู่บ่ให้ง่ายเด้
ครับผม ครับผม
ปู่ปู่บ่ให้ง่ายวันต่อไปไปว่าคันมันขึ้นเต็มก็ลงเต็มที่ซื่อนะ
โอ้แต่ว่าบ่ให้ย้ายตำแหน่ง
บัดนี้ แมนคือตัวนี้บ่ให้ง่าย
ครับ
คันแม่นยับไปขึ้นยับตัวทั้งนี้กับตัวทั้งนี้สองตัวนี่นะ
ครับ
นี่นี่ สองตัว
อืม
เจ็ดนี่บ่หนี
ครับผม วันนี้คือกัน
บ่หนีเจ็ดบ่หนีเพราะว่าเลขพญานาคที่จะบ่หนีเจ็ด
ครับผม
เลขพญานาคเด้เจ็ดนี่
ครับ อืม
บัดนี้ บัดนี้ปู่ก็เลยยับข้างหน้าลงเป็นสี่สองเจ็ด
โอ้ยับหนาน้ำ
เออยับข้างหน้านำเพราะหานี่เด้
ครับ หายับลงมาสี
เออหาหายับลงมาสี่
ครับ
ก็เลยเป็นสองเจ็ดคือเขาตัวนี้ก็ยับคือกันเต็มนึงคือกันนะ
ครับผม ครับผม
แล้วบัดนี้ ทั้งสองคนเลยว่า เอียงเพิ่นได้มายับเอียงอีกนี่ทั้งสองได้เขียนบัดนี้
ครับ
อันนี้ทั้งสองเพิ่นมาเพิ่นเลยว่าเอาเอานี่น้ำปูท่านเอาเอาสี่สองหกแล้วมาท่าน้
โอ
เพราะว่ายับจากเจ็ดเรื่องเพิ่นเลยยับตัวหนึ่งนี่นะยับจากเจ็ดนี่เป็นหก
ครับผม อืมแต่ปูยับให้อีหลีมีสองหางนี่
เออผู้ยับให้วิธีดีมีสองหางนี่
ครับผม
ผู้ก็เลยมาเน้นในครูนี้เลยผู้มาครูนี้
ครับผม
อันนี้เป็นตัวร่อง
ครับผม สิบเก้ามากเลยกับปูเบาสู่ฟังไหมเนี่ย
นะ
สิบเก้ามากเลย
อันอันนี้ อันอันอันนี้เดี๋ยวผู้สิบอกมือมาเอาคลิปหลังจากวันพาเด้อ
ครับ
ผู้สิเฉลยสู่ฟังตัวนี้เด้อ
อืม ตัวสิบเก้านี่
ตัวสิบเก้านี่ผู้สิเฉลยสู่ฟังเพราะว่าผู้จะให้มีเลขสามตัวน้ำอีกนะ
โอ
ให้ให้ให้น้ำตามอีก
้ ครับผม
ให้ตามอีกเพราะสามตัวนี่ผู้ยังบ่แน่ใจว่าผู้สีนิมิตหลังวันพานี่สิแม่นเอาตัวใดแท้นะ
โอ้
ให้ให้ว่ามาเอาออกมาตัวใดอันนี้คือว่ายับเตรียมหาที่เขายับบ่ถือ
ครับผม
เออหาที่ คันคันแม่นมือหลังวันพาหาที่หลังวันพาไปแล้วเพิ่นมาให้อีก
ครับผม
อาจจะมีสามตัวแบบที่ว่ามาตรงๆเลยที่ลงมองนี้นี่
โอ
จะลง้มองไว้มองนี้นะ
ครับผม
จะมาอีกจ้องมาอีกทีหนึ่งนะ
ครับ
ต้องมาเอาอีกทีหนึ่งเพราะว่าหาเที่ยเขาอยากมันบ่ถือเด้
ครับ
คันเพิ่นมาบอกนี่มันเป๊ะเลยเด้
ครับผม
คือจังงวดอันหกสี่สองอ่ะนะ
ครับผม
ออกแล้วท่านคนถือหมดวันนั้นหกสี่สองเป๊ะเลยกันนะ
อืมครับผม
เห็นว่าหาเที่ยบางเที่ยเขาอยากบ่ถือนะ
ครับ
เพราะเฮาเฮามโนเฮาพิจารณาแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
มันอาจจะยับบ่ถือ
ครับ
ปู่เลยรอฟังว่า ให้เพิ่นมาเน้นให้ เป็นที่แน่นอนเลย
ครับผม
คือให้มาคันเพิ่นมาเน้นนี่มันสิตรงเลย
ครับ
อืม นี่ล่ะรอรออีกสามตัวจะลงนี่ล่ะนี่
ครับผม
สามตัวที่เป๊ะเลยล่ะนี่
ครับผม
อืมให้รออีกคลิปหนึ่ง
แล้วอันนี้เป็นเลขทูบนี่ เป็นหยังก็ได้จุดทูบเหรอปู
เพราะว่าเพิ่นมามือแรกเนี่ยปู่บ่ทันได้เพิ่นมามือวันที่เรียกว่าวันที่สิบหกเนาะ
ครับผม
วันที่สิบเจ็ดเพิ่นมาเลย
โอ
ปู่ก็นิมิตบ่ทันได้นะ
้ ครับผม
เพิ่นก็แล้วไปนำ
ครับ เอา
เมื่อกันเว้าแล้วก็เขียนพร้อมปฏิว่าบ่เห็นตัวเลข
ครับใส่ก่อน
เออเว้าแล้วก็เขียนไว้พร้อม
เขียนเขียนอหย่างนะปู่
กลับมาแล้วล่ะ
โอ้บ่บ่กลับดอกเข้าเจ้าสิกลับบ่ดอก
ที่
เออคันเข้าเจ้าฟังคลิปเฮาจบเข้าเจ้าก็สิฮู้อยู่ตัวว่าปู่ให้กลับบ่กลับเนาะ
จังว่าเอ้าคือบ่เห็นตัวเลขเพิ่นว่าได้บางคนเออ
ครับ คันเขียนมันสิเตรียมหน้ากระดาษมันเริ่มสิหลายขึ้นนะ
อัน อัน อันอันเบิ่งก็สิรูดปืดรูดปืดนะโดยมากนะเออ
ครับผม
เอ้าคือว่าบอกถือไปนั่นก็เห็นแต่หนึ่งเก้า
ครับ
เลขคือออกเก้าหนึ่งปฏิว่านะ
ครับผม
โดยมากก็ผู้จังหนึ่งก็คันฟังได้ในเนื้อเบิ่งเอาหมดก็สิเห็นแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ก็สิได้เข้าใจผู้จังหนึ่งก็ เบิ่งไปแน่ก็มีแต่รูดเอานะ
ครับ
รูดเอาแต่ตัวเลขนะ
วาสนาไผมันเลยบัดนี้เนาะปู่นะ
อืม ใกล้หมดเวลาไปล่ะ
โอ้เวลาได้สบายมากเลยที่ปู่นี่เรียบร้อยเลยที่เวลา
ที่ อ่าทั้งเอฟที่เขามาเบิ่งก็
ครับ
กดไลค์กดแชร์ทั้งช่องนำเป็นกำลังใจที่มาเอาเห็นคลิปปู่ก็ได้บ่พลาดดอก
ครับ
จะให้ไปตลอดละเพราะว่าที่ไม่ได้เราสร้างเสวัดผู้ใดได้ก็ได้ทำบุญร่วมกัน
ครับผม
อืมสร้างเสวัดร่วมกันปู่ก็ให้แนวทางไปจังซี่ล่ะก็
ครับผม
ได้มาเฮ็ดมาสร้างเสวัดนี่ล่ะ
ครับ
อืม
ตัวลงทุนได้เลยคือสิบเก้านี่เนาะปู่เนาะ
อืมสิบเก้านี่แล้ววงกลมมาสองตัวเลยดิ
ตัวเอาอันนี้บ่
เออนี่นี่
โอ้
อันตัวนี้อาจจะเป็นเลขวิ่งเด้อ
ครับผม
แต่แม่นนั่นก็เลย
ครับ
แต่ว่าบ่มานำกันดอกเดี๋ยวเบิ่งคือบ่คือกันบุ
ครับผมบ่คือกัน
แต่ว่ายังเห็นสามตัวเดียว
ครับ
แต่พิจารณาเบิ่ง
ครับ
พิจารณาเบิ่งอันนี้ก็บ่ทันได้นั่นปานใดดอก แต่ว่าต้องล่อล่ออีกโค้งนึง
ครับ ครับ
ล่ออีกโค้งนึงสามตัวสิลงหมู่นี้เลย ล่ออีกโค้งนึง
อืม ครับผม
คลิปเป็นคลิปที่สอง
เอา ครับผม
เป็นคลิปที่สอง
จะมือใดล่ะปู่
มา หลังวัดพาไปแล้วล่ะ
เมื่อนี้วันใกล้สิพาไปนี่ปู่
เอามืออื่นได้วันพา
บ่โอ้ก็สั่งกัน
เออ มื้อนี้ก็สิบเก้าแล้วแม่นบ่ยี่สิบกับมื้ออื่นนี่วันพา
เอา มือฮื้อเท่าแล้วผมสิมาซั่น
เออประมาณนี้แม่นแม่น
เนาะ มือฮื้อก็สิมาเฉลยเลขสิบเก้ามาจังได
แม่นแม่นแม่น
เนาะปู่เนาะ
แม่นแม่น ผู้ก็สิอยากถามเพิ่นว่าเอาให้ชัดๆนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้กันเว้าออกไปย่านมันบ่ชัด
ครับผม ครับ
ก็ได้ไว้แล้วล่ะแต่ว่าย่านบ่ชัดนะ
ครับผม ครับ
ก็เลยว่าแต่ว่าเอาเอาทั้งล่างไว้ก่อน
ครับ
ยั่งบนสามตัววันนี้เพราะว่าเรียกผู้ต้องให้เขาทั้งบนทั้งหลัง
ครับผม โอ้แต่ว่าสามตัวได้มาแล้ว
สามแต่บ่ชัดนะเป็นปัญหาอยู่
โอ้ยังเป็นปัญหาอยู่ยังบ่ชัด
ก็เลยบ่ทันได้ให้ลงตัวเลขนะ
ครับผม
เออ
เลยว่าสิหลังวันพระนี่ค่อยสิ
แมน
จัดทันตัวนะปูนะ
แมนหลังวันพานี่ก็ จะจะจะเป็นอีกคลิปหนึ่ง
ครับผม
เอ่อทั้งอัน เอฟ ซี ติดตามก็ให้กดติดตามไว้
ครับผม
คันพ่อจะมาเอาดิมันก็สิปิ้งเข้าไปเลยแม่นบ่ล่ะก็เห็นเลยแม่นบ่ล่ะ
เออ เออ
เฮาก็ต้องกดติดตามไว้แล้วบ่กดติดตามมีแต่เบิ่งมันอันไล่หาก็บ่เห็นผู้จังนึงโทรมาแม่นเด้บ่กดติดตามให้เพิ่นจักเที่ยซั่นดอก
เห็นแล้วอ่า น่าจักจักอยู่ไสตัวเลขติ ครับผม
เออกด กระดิ่งหัวใจกดอีหยังให้เพิ่นตัวซั่นดอกกด
ครับผม
ไลค์กดแชร์ให้ตัวซั่นดอก
ครับผม
มันก็จังก็เสียนได้ติดตามพอจะมาเอาคลิปปูไปก็สิปิ้งขึ้นรถแม่นบ่ล่ะ
แม่นตัวปูลงมันก็สิเด้งปิ้งขึ้นรถแล้ว
เออ เออจังว่านั่นแหล้ว
ถ้าทำปรากฏกระดิ่งมันบ่เด้งเด้
อันผู้จังนึงว่าโอ้ยไล่หาไสก็บ่เห็นว่าซั่นแม่นแล้วบ่กดจักเที่ยมีแต่เบิ่งซื่อๆ
ครับ เออ เออ
เออ
เอาเอาจันตัวบัดนี้ก็สิรบกวนปู่จำนี่ดิบาดนี้เนาะปู่เนาะ
อืมเอาเอาเอา
เออแล้วดิ
ให้เห็นแล้วก็ให้มีโชคมีหมานนำปู
ก็เอา ครับ
อ่ะที่บอกไว้ก็เห็นลอตเตอรี่ออกเราก็ไปหาจับหาใบรถนี่ก็ได้
ครับผม
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่ละเลขล่าง
ครับผม ครับผม
อืมตัวนี้ให้
ครับ หยิบจับไปเลยคือสิบเก้าเด้อพ่อพี่น้องเด้อ ไปหาพ่อลอตเตอรี่ไว้อยู่ไสนี่อย่าปล่อยให้ลอยนวลว่าสั่นปู่ว่า
เอาตัวตัวตัวร่องเอาตัวร่องไว้หนึ่งเก้านี่ หนึ่งอ่าเก้า ผู้บอกผู้บอกที่ยังก็เมื่อกี้นี่
หนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ผู้บอกเก้าหนึ่งแต่ว่าย่อมเขียนหนึ่งเก้า
ปู่บอกหนึ่งเก้าที่มึงหนึ่ง
ผู้ฮะ
แม่นบวก
ปู่บอกสิบเก้า
ผู้บอกหนึ่งเก้าบ่แต่ว่าผู้บอกว่าเก้าหนึ่งนี่
บอกเอาสันเขียนอีกกัน
เอาเขียนไหมเออ
เอาไม่
เขียนอีกกันนะ
ผู้ก็บ่ได้เบิ่งคักที่มันนี่มีแต่หันหัวมาให้ผู้ก็เบิ่งบ่คัก
ผู้บอกหนึ่งเก้าหนูก็เลยเขียนหนึ่งเก้า
เออ
นะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนาะ
บ่แม่นหนึ่งเก้านี่บ่ปู่
เอาเอา วงกลมมัน
ครับผม
วงกลมมันบ่วงกลมมัน
เออบอกเก้า
ได้ก่อน
เอาเอาวงกลมสีดำมา
หนึ่งก็ยังบอกเป็นหนึ่งเก้าอยู่
เอาสีดำมาสีดำมา
สีดำมาสีดำมาโอ้ยผู้จังหนึ่งก็จะไปหอบเอาตั้งแต่หนึ่งเก้ามาก็
เอาสีน้ำเงินมา
กะสมตัวบอกให้หอบหนึ่งเก้าเนาะ
ที เออ ผู้บอกให้เอา
มีเท่าไหร่เอาให้หมด
เก้าหนึ่งเออ
เก้าหนึ่งเนาะ
อืมวงกลมไปเลยเก้าหนึ่ง
วงกลมตัวนี้เนาะปูเนาะ
อืม
เก่า
เออเนี่ยนะอันนี้อันนี้เลยจะเป็นตัวร่องเด้อบัดนี้เด้อ
อ๋อ ครับผมหนึ่งเก้าเป็นตัวร่อง
เออ
เก้าหนึ่งเป็นตัวเด่น
เออ
สันตัวเนาะ
อืมอืมอืม
อ๋อเอา ชัดเจน อันตัว
เปลี่ยนตัวกวดเด้อบัดนี้
อืม
บัดนี้ให้กวดเก้าหนึ่ง
ครับ
เปลี่ยนตัวกวดเออผู้ก็บ่ได้เบิ่งใครได้เบิ่งหันก็ได้ว่ามันบอกไปถึงแล้วเออ
ครับ ครับผม
ถืออยู่
เออ
หาวันนี้ก็จีสรุปทีมไทยไปเด้อครับพ่อพี่น้องครับ ตัวเลขที่ผู้บอกให้ลงทุนได้แล้วนี่ก็คือเลขเก้าหนึ่ง
อืมเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
อ่ากับหนึ่งเก้านี่ละ
อืม
แต่ว่าเพิ่นเน้นไปที่เก้าหนึ่งปูก็ได้
อืมอืม
อ่าเน้นไปที่ล่างเก้าหนึ่งเลขเพ่งเพิ่นก็คือได้สามตัวเดียว อ่าในส่วนเลขนิมิตนี่เพิ่นบอกว่าอ่าเป็นเลขตัวเก้าแต่ว่าให้ลงว่าสั่นให้ลงแต้มให้ลงแต้มปูเพิ่นก็เลยอ่าเอาเลขเก้ามางวดวันหนึ่งปูเพิ่นอ่าให้ไว้ก็คือห้าสามเจ็ดครับห้าสามเจ็ดนี่เด้อครับ ให้ห้าสามเจ็ด บัดนี้งวดนี้ ปูนิมิตเรียบร้อยแล้วปูก็เลยมาลงให้ ก็คือ จากห้าสามเจ็ดก็เป็นห้าสองเจ็ดบัดนี้ อ่าแล้วก็ขันลงตัวนาน้ำก็จะเป็นสี่สองเจ็ดนั่นสินะครับก็คือสองตัวนี่ที่ปูเขียนไว้ให้ อ่าในส่วน ชุดล่างนี่ก็คือแอดมินเพิ่นอ่า
ว่าแปลไป
ออกออก ออกความคิดเห็น
เออออกความคิดแปลไป
อ่าออกความคิดเห็นซอยกัน
เพราะว่าลงมันก็อาจเป็นหกไปได้ว่าซั่นเพิ่นว่าก็คือความเพิ่นอยู่
ครับผมอ่า พินิจพิจารณาเบื้อง
อืม
ครับ งวดนี้บานี้กะที มาออกข้างหน้าผีที่ศูนย์หกหนึ่งผีที่ปูบ่นะศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หกหนึ่งผีที่
อืม <laughs> นั่นนั่นนั่นเห็นบ่นั่นนั่นเห็นบ่แต่เก่ากันอันนั้นบุญพารวย
เนาะ อ่า
เล่งใส่ก็สิเอาเลยเด้บัดนี้
อ่า อ่า
เออ คือเลยเด้บัดนี้
ปีเราที่
บ่คือจังได๋ล่ะก็เก้าหนึ่งก็มาแล้วแม่นบ่นี่
แมน
แม่นบ่คั่น
แต่ปีนหัวเก่าก็เป็นหกหนึ่งบาท
เออก็ปีนหัวเขาก็เป็นหกหนึ่งบัดนี้
อ่า ครับผม
เออนั่นล่ะพิจารณาเบิ่งนำเออเก้ากับหกตัวเดียวกันผู้ก็สิบอกไว้จังซี่ล่ะ
เอาเอาสั้น ครับ ครับผม ครับ
แต่ว่าทางช่องบ่ให้เขียนลงดอกเก้าหนึ่ง
ครับ